เปิดลุ้นหน้าร้านป้าเลย
อุ้ยเปิดตรงนี้ได้เลยนะ
บูมาเร็วมาเร็วมาเร็วมาช่วยกันลุ้นเร็วเร็ว
นี่
สองกล่องหนูเปิดก่อนนะ
เร็ว
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิด
เปิดเลย
เปิด
เลยเลย
อุ้ยกองเชียร์เยอะอะ
เฮ้ย
ช่วยหนูลุ้นด้วยเหรอโอ้โห
ว้าว โอ้โห
โอ้
โอ้ย
ได้กระหล่ำด้วยอ่ะ
เยอะแยะเลยเห็นไหมโห
ใหญ่พอดีคำเลยค่ะ
อุ้ยเอาไปทอด ใช่ค่ะ
งั้นฉันเปิดบ้างนะ
นี่แม่เป็นไงโปรโมชั่นของพ่อนี่หัวแหลมไหม
จ้า เยี่ยมมากเลย
กินได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะเนี่ย
คอยดู
เนี่ยเป็นอาทิตย์ก็ไม่หมดเห็น
ยอด
พามพาม
ไหม
เลย
พลลามพาม
ตาดำพาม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 
พามพาม
โอ้เลย
เอาเลย อยู่นี่
เลยแล้ว
ใหญ่
อยู่นี่
เลยแล้ว
มากเลย
แล้ว
นี
เย่้
เย้
ดีใจดีท่า
เป็นไง
ดีใจอะไรล่ะหลอกลวงอะดิ
เฮ้ยหรือว่ามันน้อยไปเอาผักชีมาเพิ่มแม่
อ้าวเอาเพิ่มเลย
ไม่ต้อง เดี๋ยวก่อน
ฮะ
นี่ของฉัน100ผักชีล้วนๆแบบนี้มันหลอกลวงกันจะชัดดิ
เอาไป
อ้าวลุงพูดอย่างนี้ได้ยังไงหลอกลวงหลอกลวงอะไรนะพ่อนะ
ทำไมอ่ะ
ก็เอาผักชีให้เต็มที่เลย
โอ้โหแล้วจะไปทำอะไรนักหนาแล้วผักชีอย่างเดียวเนี่ย
ก็เห็นโกนหัวนึกว่าสายธรรมะก็เลยเอาผักชีให้อย่างเดียว
เอ้ยแบบนี้มันหลอกลวงหลอกลวง
หลอกลวงได้ยังไง
เฮ้ย
เอาเงินคืนมาเลย
เอาให้ดีหลอกลวงหรือหลอกเล่น
ไป
น่าไม่หลอกเล่นนะไอ้เนี่ยเขาเรียกว่าหลอกลวง
ไม่ได้หลอกลวง
หลอกลวง
เขาเรียกกล่องสุ่มมันแล้วแต่ดวง
ใช
ก่ล่องสุ่มมันก็ต้องมีไก่สิวะ
มันคนละสุ่มกันมันคนละสุ่มกัน
แบบเนี้ยหลอกลวงชัด
ไม่ได้หลอกลวงนี่มันกล่องสุ่ม
ๆมันจะต้องมีทองมีอะไรใส่เข้ามาที่นี่มีแต่ผักชี
ทะเลาะอะไรกันเนี่ย
ว้าย
กำลังผัดข้าวเลยมีเรื่องอะไร
ก็เขาบอกว่ากล่องสุ่มผมก็ซื้อกล่องสุ่มมา100มีแต่ผักชีอย่างเดียวเลย
โอ้นี่
โอ้
ผักชีเอาไปทำไมเยอะแยะขนาดนี้
ก็เอาไปที่วัดนะมั้ง
เอาไปโรยเปล่า
โรยอะไร
โรยหน้าไม่ได้เดี๋ยวก่อนแล้วเราอ่ะ
อ้าวพ่อ
ยังไง
อธิบายสิ
อันนี้มันเป็นโปรโมชั่นทางร้านขายผัก เขาเรียกกล่องสุ่มกล่องละ100เดียวเองแล้วแต่ใครจะได้เยอะแล้วแต่ใครจะได้อะไร
พูดง่ายๆคือตาดีได้ตาร้ายเสีย
จ้า
แล้วถามนิดนึงถามที่จริงก่อนที่เราจะมาทำการชิงโชคเนี่ยเคยไปขออนุญาตจากกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยยัง
เอาแล้ว
เอา
คือการที่เราเปิดให้มีการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนะด้วยการประกอบอาชีพก็ดีการค้าการขายก็ดี เราต้องขออนุญาตมันมีพรบการพนันปี 2478 อยู่ ตามมาตรา 8 ก็บอกเลยว่าผู้ใดถ้าประกอบกิจการนะเป็นการเสี่ยงโชคเสี่ยงทาย
ครับ
ประกอบกิจการการค้าหรืออาชีพต้องขออนุญาตจากพนักงานเจ้าหน้าที่เท่านั้น ถ้าไม่ขออนุญาตเนี่ยโทษจำคุกไม่เกิน1 ปี
1 ปี
และปรับตั้งแต่50 บาทถึง 2,000 บาทเชียวนะ
โอ้เอา
แต่
อ๋อ
มันมีข้อยกเว้นเรื่องเดียว
อะ
บางทีพี่น้องประชาชนก็ไม่รู้
อะไร
วิธีที่มันไม่ผิดตามพรบการพนันเนี่ย
จ้ะ
สินค้าในกล่อง มันต้องมีราคาไม่ต่ำกว่าที่ราคาขายไอ้กล่องสุ่มอันนี้
น่ะ
เช่นน้ำพวง
ฮะ
ซื้อม มา100 บาทไอ้ผักชีเนี่ยราคาเนี่ย
ผักชี
มันทั้งหมดทั้งกล่องเนี่ยมันต่ำกว่า100หรือไม่ ถ้าไม่ต่ำกว่า100มันก็ไม่ผิดพรบการพนัน
นั่นไง
หลายคนไม่รู้แต่วันนี้ดูฆ่าโง่แล้วเอาไปใช้ได้ นี่ผักชีแพงนะช่วงนี้แพงมากนี่นะบางทีบางคนซื้อผักชีไปโรยหน้าโรยหน้า นี่คือข้อยกเว้นอันนี้ก่อนเกิน100เปล่า
เกินนะ
เกินอยู่แล้วนี่ตั้งหลายโล
เดี๋ยวเขาเพิ่งเอามาใส่เนี่ยไอตอนคิดว่าตัวเองจะผิด
สรุปว่า เทคนิคง่ายๆถ้าจะผิดเรื่องพรบการพนันหรือการเสี่ยงโชคเสี่ยงทายนั้น ของในกล่องสุ่มต้องมีราคาไม่ต่ำกว่าราคาขายจริง ถ้าหลอกลวงลูกค้าไอสิครับคุกและต้องชดใช้ค่าเสียหายทดแทนทางแพ่งด้วยนะครับนี่แหละครับดูฆ่าโง่แล้วจะไม่เสียฆ่าโง่